สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามื้อนี้ก้อยหอยก้อยหอยพี่น้อง มาเด้อจ้าผักซีเหลียงแล้วพี่น้อง เหลียงก็กินได้ดอกพี่น้อง บ่ได้ปลูกเอง <laughs> ซื้อเขามา เหลียงก็กินพี่น้อง แซ่บๆมันเรียกบ่ได้ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวมันกินได้พี่น้อง ซื้อมื้อวันเสาร์ ผ่านมาสองสามมื้อ เลี้ยงเรา ไปอยู่นำเขาเขียวอึปืออยู่ ทุกที่ลวกลวกโดนนะลวกอันนั่นนะพี่น้องมันเลยแข็งเหนียว อันนี้ลวกบ่นั่น ข้าวเหนียว จะบอกหอยยังพี่น้อง หอยยังก็กินละ แจ่วบักขาม มื้อกินหมดมื้อกินเลย ก้อยหอย เอาไปเฮ็ดงาน เอาก็มากินอยู่เนี่ย อันบักซีลาวก็แค่นั้นแต่อ้อมนะพี่น้อง ข้าวส่ำนี้พอ เดี๋ยวตนเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เห็นข่าวแล้วไหม ตาสงสาร รถบัสแหม ยกเลิกแล้ว ทัศนศึกษายกเลิกแล้ว สงสาร <coughs> เสี่ยงอุบัติเหตุหลายรอบแล้วเห็นหลายเห็นหลายหม้องแล้ว แต่อันนี้อันนี้อัน เป็นตาย้านโพดไฟอันท่วมรถเลย ตอนนั้นก็อิหยังก็ลงเหวบ่ <laughs> ยกเลิกไปโลด สงสารคนที่มีลูกคนเดียวเนาะพี่น้อง ลูกหลานผู้เดียวคนเดียว ตาสงสาร แค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวกินนั่งกินเล่น เห็นแล้วติดตาเลย ไฟท่วมเนาะ ส้มจุลอกกับหนังผิวหนัง ถลอกปอกเปิดเหมือดไฟลวก แค่นี้พี่น้อง พี่จินขอลาไปก่อนเด้อหลังนี่ก็จะนั่งกินเล่นละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ